สวัสดีค่ะ มาพบกับเซลนิ่มคูโบต้าบ้านดุงอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะนิ่มก็จะมาแจ้งโปรโมชั่นเหมือนเดิมนะคะ ก็โปรโมชั่นเดือน กรกฎาคม 2563 นะคะ จะเป็นโปรแบบไหนนะคะ
Okay.
เดี๋ยวเราจะไปชมกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ลูกค้าที่เข้ามาชมนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้นิ่มด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆ จากช่องของเราค่ะ เราไปฟังโปรโมชั่นกัน ค่ะสำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้นะคะเซลนิ่มนะคะจะมาแนะนำ3รุ่นนะคะ จะเป็นรุ่น L 5018 แล้วก็ L 4018 และรุ่นเล็กของเรานะคะ จะเป็น L 3218 นะคะ เริ่มจาก L 5018 กันเลยดีกว่าค่ะ ตามมาเลยค่ะ L 5018 นะคะ ตามที่เห็นในรูปนี้นะคะ จะเป็น L 5018 50 แรงม้านะคะ ก็เดือนนี้นะคะ โปรโมชั่นดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 10% นะคะ วางดาวแค่ 27,000 บาทนะคะ ผ่อนเป็นรายปีแบบมีงวดย่อยนะคะ งวดย่อยเดือนละ 2,000 บาท แล้วก็งวดใหญ่จะตกอยู่ที่ 140,000 กับ 307 บาทนะคะ ผ่อนนานสุด 7 ปีนะคะ ก็ เดือนนี้นะคะ โปรโมชั่นที่ดีนะคะอยู่ที่ ซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้านะคะ ลูกค้า
ซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้า
ยังไงนะคะ ผ่อนก็คือเราออกรถเดือนนี้เราก็จะไปจ่ายงวดย่อยอะค่ะ เริ่มต้นที่เดือนมกราของปี 2564อะค่ะ ออกเดือนนี้ก็วางดาวที่ 27,000 นะคะ เริ่มจ่ายเดือนแรกก็จะเป็นเดือนมกราคมนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ <laughs> ค่ะ ก็ไปต่อกันที่รุ่นที่ 2 เลยนะคะ จะเป็นรุ่น L4018 ค่ะ มาเลยค่ะ ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็น L4018 นะคะ L4018 ก็จะเป็น 40 แรงม้านะคะ วางดาว 10% เหมือนกันนะคะ อยู่ที่ 19,000 บาทนะคะ จะเป็นรายปีแบบมีงวดย่อยนะคะ งวดย่อยเดือนละ 2,000 นะคะ แล้วก็งวดใหญ่จะตกอยู่ที่ 107,904 บาทนะคะ ผ่อนนานสุด 7 ปีเหมือนกันนะคะ ค่ะ แล้วก็รุ่น 32 จะเป็นรุ่นเล็กกว่านี้นะคะ รุ่น 32 นะคะ วางดาวอยู่ที่ 13,000 บาทนะคะ รายปีแบบมีงวดย่อยเหมือนกันค่ะ งวดย่อยเดือนละ 2,000 นะคะ งวดใหญ่ก็จะตกอยู่ที่ 88,694 บาทนะคะ ผ่อนนานสุด 7 ปีเหมือนกันนะคะ ผ่อนเป็นรายปีแบบมีงวดย่อย แต่งวดย่อยเราก็จะเริ่มจ่าย เดือนมกรานะคะ ลูกค้า อย่าลืมนะคะ ถ้าสมมติว่าสนใจนะคะ ก็ทักเข้ามาหาเซลล์นิ่มได้นะคะ เบอร์จะขึ้นไว้หน้าจอของเราเลยนะคะ ก็จะเป็นเบอร์ 0817687948 นะคะ เซลล์นิ่มทำไมพูดเร็วจัง <laughs> ลูกค้าฝากมานะคะ ก็จะพยายามช้าลงก็แล้วกันนะคะ ก็ลูกค้าคนไหนนะคะ สนใจ อยากจะจองนะคะ สามารถจองทางไลน์ได้หรือ ลูกค้าอยากมาจองมาดูร้านเราที่คูโบต้าบ้านดุงก็ได้นะคะคูโบต้าบ้านดุงจะอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ ถ้าใครไม่รู้จักทางก็แอดไลน์มาเบอร์นิ่มเลยนะคะ เดี๋ยวนิ่มจะส่ง ตำแหน่งที่อยู่ให้แล้วกันนะคะ เข้ามาถามหาเซลล์นิ่มก็ได้นะคะ
Okay.
แล้วก็สำหรับ เอกสารการจองนะคะ เอกสารการจองก็จะมีทะเบียนบ้านบัตรประชาชนนะคะ ของคนซื้อคนค้ำนะคะ คนค้ำเอา1คนนะคะ เป็นคนละทะเบียนบ้านไม่เป็นสามีภรรยากันนะคะ อายุไม่เกิน 60 ปีนะคะ แค่นี้นะคะ ลูกค้าก็เอารถไปใช้ ที่บ้านได้เลยนะคะ นิ่มส่งทั่วประเทศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดไหนของประเทศไทยนะคะ ค่ะสำหรับใครที่ชมคลิปแล้วก็โปรโมชั่นดีๆไปแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ เข้ามาจองกับเซลล์นิ่มได้นะคะ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ
เก่า ฟังเอาไว้ ใส่ใจได้แต่มอง ใส่มองได้ทั้งป่า ใส่ใจไอ้นะสิพาไปกินแกงหน่อไม้สิพาไปเล่น